ปีกไก่ต้มน้ำปลาทำยังไง วันนี้เรามาลองทำกันดูครับไถฟีดไปไถฟีดมาเจอเมนูนี้จัดการซะเลยครับ เริ่มจากนะครับเราหาหม้อหรือกระทะที่มีฝาปิดนะครับ ใส่ปีกไก่กลางลงไปนะครับ ตามด้วยตะไคร้ข่านะครับรากผักชีนะครับพริกไทยดำบดพอหยาบๆนะครับ แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวและก็น้ำปลาเท่านั้น ผมจะไม่ใส่ซีอิ๊วในการแต่งสีนะครับ เพราะจะทำให้ปีกไก่ต้มน้ำปลาของเราจะได้มีกลิ่นของน้ำปลาและกลมกล่อมจากความหวานจากน้ำตาลและน้ำปลาเท่านั้นครับ เราจะคนให้ทั่วแล้วปิดฝาทิ้งไว้สัก 15 นาที หลังจากนั้นเรามาเตรียมน้ำจิ้มกันครับ ก็มีพริกขี้หนูสวนนะครับ กระเทียมนะครับ รากผักชี ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำปลานะครับ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมะนาวครับ ปั่นให้ละเอียดตามที่เราชอบได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราจะได้น้ำจิ้มนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อน กลับมาดูที่ไก่ครับ เนื้อไก่เริ่มเปื่อยนุ่มนะครับ เห็นไหมสังเกตนะครับ สีผมจะไม่ได้เข้มครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้ไก่ต้มน้ำปลาของเราไม่มีกลิ่นซีอิ๊วมารบกวนครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ ก่อนเสิร์ฟโรยด้วยผักชีสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็นำน้ำที่เราต้มไก่เนี่ยราดบนผักชีครับ แล้วก็เตรียมน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้เทใส่ถ้วย แค่นี้ก็พร้อมลุยครับ ปีกไก่ต้มน้ำปลาไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ